คลิปนี้มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีมังกรกันบ้างนะครับทุกคน ชาวมังกรในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ จะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ ดาวปีก่อนเลยนะครับ ดาวปีก็คือดาวที่อยู่กันนานๆนะ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย จะมีดาวใหญ่ย้ายทั้งหมด3ดวงพร้อมๆกัน ซึ่งแน่นอนส่งผล กระทบกับทุกราศีอย่างชัดเจนนะครับ แต่พี่ตี๋จะพูดถึงชาวลัคนามังกรในคลิปนี้นะ แล้วก็พูดถึงดาวที่ย้ายรวมไปเลยในคลิปเดียวนะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลากับเพื่อนๆนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูเลยนะครับ ดาวมฤตยูในภพเรือนปุตตะเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะครับ การลงทุนใหม่ๆ หรือว่าความรักครั้งใหม่ๆก็ได้นะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวมังกรนะครับ ใครที่แบบ มีครอบครัวแล้วยังไม่มีทายาทสืบสกุลนะ ดาวมฤตยูในตำแหน่งนี้มีโอกาสเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เตรียมพร้อมนะกับสมาชิกใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ การลงทุนการเสี่ยงโชคความรักครั้งใหม่ๆก็มีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวมังกรในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ ใครที่โสดใครที่แบบ ยังไม่มีคนเคียงข้างนะ มีโอกาสเกิดขึ้น แต่ว่าดาวเขาอยู่ตรงนี้อีกประมาณ 5-6 ปีนะ ก็ตอนไหนก็ไม่รู้นะ ขึ้นอยู่กับ วาสนาของแต่ละคนด้วยนะครับ พื้นดวงของแต่ละคนเป็นมาก็ไม่เหมือนกันเนาะ ก็ทำเหตุให้ดีๆนะ เดี๋ยวผลที่ดี ตามมาเองนะครับ มาดูดาวพฤหัสนะครับทุกคน ดาวพฤหัสนี่เป็นดาวปีอีกหนึ่งดวงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็อยู่ในราศีพฤษภนะ เป็นภพเรือนปุตตะ นะ ก็มีเกณฑ์การติดต่อ พูดคุยนะครับ กับคนใหม่ๆ เดินทางไปในที่ใหม่ๆนะครับ อาจจะติดต่อกันทางออนไลน์ พบเจอกันแบบ แอบๆยังไม่ทันได้เปิดตัวนะ อันนี้คือ ในช่วงปีที่ผ่านมานะ ดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ทีนี้วันที่ 13 พฤษภาคมเนี่ย ดาวพฤหัสเนี่ยเขาก็จะอยู่ในราศีเมถุนนะ จะย้ายมาอยู่ที่นี่ ซึ่งเป็นภพเรือนอรินะ ก็ต้องสิ่งที่ต้องเตือนกับชาวมังกรก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไม่ว่าจะเป็นใกล้หรือไกลนะ เดินทางใกล้เดินทางไกลก็ต้องระมัดระวังการขับขี่นะครับ ประกันเนี่ยก็ต้องตรวจสอบให้ดีๆนะครับ ประกันอย่าให้ขาดเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนิดนึงนะ มีปัญหาอะไรจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับ การพูดคุยการเจรจาเอกสารสัญญานะครับ ต้องระมัดระวังนะ ตรวจสอบให้ดีๆนะครับ ให้รอบคอบเข้าไว้นะ ดาวตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนข้อดีมีไหม ข้อดีเนี่ยก็ด้วยความที่เป็นดาวพฤหัสนะ อยู่ในภพเรือนอดีตก็ ถึงจะมีปัญหาอะไรก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ทีนี้มาดูดาวเสาร์ นะตัวตนของชาวมังกรนะครับเป็นดาวประจำตัว แล้วก็เป็นดาวปีด้วยเพราะฉะนั้นชาวมังกรเนี่ยจะเจออะไรก็จะอยู่กันสิ่งนั้นนานๆเลยนะเพราะว่าเป็นดาวปีแล้วก็ชาวมังกรก็เป็นคนที่จริงจังจริงใจนะครับมีความค่อนข้างที่จะ น้ำอดน้ำทนสูงนะในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ดาวเสาร์ดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ในภพเรือนการเงินนะ ก็ยุ่งอยู่กับการหาเงินเครียดแบกรับภาระหลายๆอย่างนะ แล้วก็วันที่19พฤษภาคมนะครับดาวเสาร์ก็จะย้ายมาอยู่ในราศีมีนนะซึ่งเป็นภพเรือนสหชะ ตรงนี้ก็จะมีเกณฑ์การเดินทางนะครับจากนี้ไปนะชาวมังกรนะครับเข้าสังคมเยอะขึ้นศึกษาเรียนรู้เยอะขึ้นนะครับ เดินทางบ่อยขึ้น นะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในภพเรือน อริเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่ตีบอกนะในช่วงปีจากนี้ไปเนี่ยดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ ก็ต้องวางแผนการเดินทางวางแผนการติดต่อสื่อสารการเจรจาให้ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางใกล้หรือทางไกลนะครับออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นะครับ ก็ต้องวางแผนให้ดีๆเดินทางบ่อยการขับขี่การเดินทางก็ต้องตรวจเช็คอุปกรณ์การเดินทางให้ดีๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการเงิน นะครับ อีกเรื่องนึง ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความ จะบอกว่าเป็นดาวที่ น้ำอดน้ำทนสูงอ่ะแล้วก็มีความอดทนด้วย นะแล้วก็มีความเครียดอยู่ในตัวนะแล้วก็อยู่ในภพเรือนสหชะก็ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการ ปะทะกับผู้คนนะครับ ระวังเรื่องของอารมณ์ละกันนะอาจจะเจอคนเยอะหน่อยเจออะไรที่มัน ไม่ค่อยที่จะ แบบ จะใช้คำไหนดีอะ ต้องเจอสภาวะที่อาจจะต้องฝืนๆนิดนึงก็ต้องอดทนหน่อยนะครับชาวมังกร ทีนี้มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างดาวการเงินของชาวมังกรก็คือดาวราหูนะซึ่งก่อนหน้านี้ ดาวราหูอยู่ในราศีมีนนะเป็นภพเรือนสหชะก็ใช้เงินไปกับการศึกษาเรียนรู้การพูดคุยการเดินทางต่างๆนานานะครับ วันที่5พฤษภาคมเนี่ยดาวราหูจะย้ายกลับมาเป็นเกษตรนะครับอยู่ในราศีกุมเพราะฉะนั้นการเงินก็จะมีความมั่นคงขึ้น นะชาวมังกรเนี่ยมีดาวการเงินเป็นดาวราหูเพราะฉะนั้น1นะ หาเงินเก่งนะครับ2ใช้เงินเก่งด้วย นะรู้จักช่องทางการหาเงินแต่หามาได้นี่ก็ มีช่องทางที่ไปเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้น พยายามเก็บเงินในรูปอื่นนะครับอย่าเก็บเป็นเงินสดนะครับเก็บเป็นที่ดินผ่อนที่ผ่อนทองผ่อนอะไรก็ว่าไปนะ ทำอะไรก็ได้ให้เงินน่ะอย่าเป็นเงินสดเพราะว่ามันจะใช้ออกง่าย นะง่ายกว่าราศีอื่น แต่ข้อดีนะคือมีช่องทางฉลาดในการหาเงินนะครับชาวมังกรเนี่ยแล้วก็ มีน้ำอดน้ำทนสูงด้วย นะครับ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะมาดูภาพรวมๆของเดือนพฤษภาคมนะครับ การเงินว่าไปแล้วนะครับมาดูการงานนะครับการงานของชาวมังกรก็คือดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยได้ตำแหน่งอุดนะอยู่ในเดือนสหชะ ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ชาวมังกรอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆการพบปะพูดคุยอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเดือนนี้นะ ก็อย่างที่บอกนะอย่าเครียดอย่ากดดันตัวเองนะครับแล้วก็เอกสารสัญญาก็ต้องตรวจเช็คให้ดีๆนะครับการเดินทางไม่ว่าใกล้หรือไกลก็ต้องวางแผน อุปกรณ์การเดินทางประกันเนี่ยอะไรก็ ดูให้ดีๆนะเพื่อป้องกันปัญหานะครับ ทีนี้อีกเรื่องนึงที่ ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของความรักนะการงานว่าไปแล้วนะเอามาดูความรักกันนะครับความรักของชาวมังกรนะมีดาวอังคารนะ ดาวอังคารดาวพันธุไปอยู่ในเรือนปัตตนิ นะแล้วก็มาจากเดือนลาภะด้วยนะครับ ในช่วงนี้ความรักของชาวมังกรค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะก็คือ ความรักค่อนข้างดีเลยใครที่มีความรักอยู่แล้วนะความรักก็จะเริ่มมีความชัดเจนเติบโตมากขึ้นส่วนคนโสดเนี่ย ในช่วงนี้มีคนเข้ามาให้แบบ มีคนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ คนที่มีคู่แล้วเราก็ต้องหนักแน่นกับคู่ของตัวเองนะไม่เช่นนั้น จะมีปัญหาได้นะครับส่วนคนโสดก็ไม่เป็นไรนะก็ ดูให้ดีๆนะในช่วงนี้ก็ต้อง มีสติในการ ใช้จ่ายเงินด้วยนะอย่าไปใช้จ่ายเงินในเรื่องที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์มากมายเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นเรื่องของความรักแล้วก็ ดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยเขามาจากมรณะแล้วก็ไปอยู่ในเรือนพันธุในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วได้ตำแหน่งอุดด้วยนะ เกี่ยวกับครอบครัวนะครับต้องระมัดระวังนะความสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วก็รถยานพาหนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ซ่อมได้ดูแลรักษาในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินนะวางแผนให้ดีๆเลยนะชาวมังกร อะไรที่มันจำเป็นก็ใช้ไปนะครับอะไรที่มันไม่จำเป็นก็พักไว้ก่อนนะเพราะว่าเดือนพฤษภาคมหรือว่า ช่วง เพราะว่าดาวอาทิตย์เขาจะย้ายนะวันที่15แสดงว่าเขาอยู่ในช่วงเดือนเมษา มาครึ่งทางแล้วแล้วก็อยู่ในเดือนพฤษภาอีกประมาณครึ่งเดือนนะเพราะฉะนั้นก็ ยังมีให้ต้องใช้จ่ายเงินแหละ นะแล้วเดี๋ยวพอดาวย้ายเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการลงทุนด้วยนะครับเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารอาจจะต้องมีอะไรให้เราต้องใช้จ่ายเงินอีกแล้วเพราะฉะนั้น เรื่องของการเงินชาวมังกรก็ต้องวางแผนให้ดีๆแล้วก็มีดาวพุธอยู่ร่วมกันนะในเดือนนี้อีกนะครับ ดาวพุธนี่เขาก็มาจากสุภะแล้วก็อริเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับ ยานพาหนะนะครับที่อยู่อาศัย อาจจะเป็นสุขภาพของคนในครอบครัวก็ได้นะมีเกณฑ์ให้ต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องเหล่านี้นะเพราะฉะนั้น ชาวมังกรนะก็ต้องวางแผนที่ดีๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนพฤษภาคม นะ ที่ดีนะที่พี่ตี๋เห็นนะก็คือเรื่องของการงานค่อนข้างดี นะแล้วก็การเงินเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้น แต่ก็อยากจะเตือนเรื่องของการใช้จ่ายนะครับอะไรที่มันไม่จำเป็นก็พักไว้ก่อนนะเอาที่มันจำเป็นแล้วก็บริหารจัดการ เงินเนี่ยพยายามซื้อ ถ้าเกิดซื้อไม่ได้ก็ให้ผ่อนนะอย่าเก็บเป็นรูปของเงินสดไม่เช่นนั้น มันมีเรื่องต้องใช้จ่ายอ่ะชาวมังกรใช้จ่ายเก่งอยู่แล้วนะแล้วก็เรื่องการเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้ก็ต้อง เอาแต่พอดีพอดี นะอย่าไป หวังอะไรกับ ที่มัน ไม่ได้เหนื่อยอ่ะเพราะชาวมังกรคือต้องเหนื่อยต้องได้ตังค์อ่ะดาวเสาร์อ่ะนะ โอเคนะครับก็ดูดวงให้สนุกนะครับแล้วก็มีความสุขในทุกวันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ